ครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Vivo Y หนึ่งเก้า S นะครับ นะครับรุ่นนี้นะครับ มีอัปเดตใหม่นะครับ นะครับ เป็น อัปเดต สิบสี่จุดศูนย์จุดหนึ่งสามจุดหนึ่งแปด นะครับ เป็นแพทความปลอดภัยของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ ในส่วนของปรับปรุงความเสถียร รวมถึง ปรับปรุงในส่วนของเครือข่ายนะครับ แล้วก็การซ้อนอัจฉริยะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมด้วยนะครับ ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่นะครับ สองร้อยสามสิบห้า เมกะไบต์เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็ เข้ามาที่ในส่วนของ Setting นะครับ นะครับเพื่อนๆอยู่หน้าหลักนะครับ เข้าที่แอปการตั้งค่านะครับ แล้ว Setting นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ การอัปเดตระบบนะครับ จากนั้นระบบก็จะทำการ Detect แล้วก็เช็คอัปเดต จากนั้นก็ทำการ กดอัปเดตได้เลยนะครับ หรือว่าหากมีการโหลดแล้วก็ restart ข้ามคืนก็ได้นะครับ หรือว่า restart ตอนนี้ก็ได้นะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็รอจนกว่าเครื่อง reboot เสร็จสิ้นนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ เนื่องจากเราตั้งค่าให้ระบบทำการดาวน์โหลดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อระบบติดตั้งแล้ว ก็จะขอแก้การ restart นะครับ ซึ่งก็ใช้เวลานิดหน่อยนะครับ แต่หากใครต้องการที่จะให้ระบบ restart ช่วงเวลาเราไม่ใช้งานช่วงกลางคืนนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆลองเช็คดูนะครับสำหรับคนที่ใช้ Vivo Y หนึ่งเก้า S นะครับ ตอนนี้มีอัปเดตเวอร์ชันล่าสุด อย่างที่บอกไปในคลิปวิดีโอนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าสนใจของ Vivo นะครับ ราคาก็ ไม่ได้แพงนะครับ ใช้งานโอเคเลยนะครับ ก็ตอบโจทย์การใช้งานต่อไปอยู่แล้วนะครับ นะครับ รอ reboot นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ ห้ามปิดเครื่องระหว่างที่รอนะครับ ขึ้นโลโก้ Vivo แล้วก็ขึ้นการ ปรับแอปให้เหมาะสมต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็รอจนเสร็จสิ้นนะครับ อย่าทำการปิดเครื่องนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้นะครับ นานไม่เป็นไรนะครับ รอนะครับ เราก็จะแจ้งเตือนอัปเดตให้เรานะว่า อัปเดตไปเท่าไหร่ อย่างไรนะครับ นี่ครับ ก็มี progress bar แล้วก็ตัวเลขนะครับ แจ้งเตือนเราในส่วนของ เปอร์เซ็นต์การอัปเดตนะครับ นี่ครับกำลังปรับแอปต่างๆ ก็รอ reboot เข้าหน้าหลักนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ นะครับก็รอนะครับ หลายคนกังวลนะครับ ขึ้นหน้าจอค้าง vivo นะครับตกใจนึกว่าเครื่องค้างนะครับ แล้วไปปิดเครื่องนะครับ ห้ามปิดเครื่องนะครับเพราะว่า อาจจะมีปัญหาในส่วนของการบูตก็น่ารักได้นะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ นะครับ โหลดหน้าหลักนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเรียบร้อยเสร็จสิ้นแล้วนะครับในการอัปเดตนะครับ เพื่อนๆลองเช็คดูนะครับสำหรับใครใช้ Vivo Y หนึ่งเก้า S นะครับ